เอาข้าไมา่ได้เด็กก็ขาได้กินซอยจู่หน่อยครัเนาะอันนี้เรียกว่าเป็นตั้งกินพี่น้องเมืองไทยครับเนาะอยู่ในเช่งอีส,อส,สานาแล้วก็พักเหนือจะในขณะเป็นไดกินส้อยจู่หนอ่อยครับสร้อยจูจ่ในขามย่างกินบอกนะอันนี้เป็นปองตั้งสุดค่ะอันน,น,นี้สั่งมาครัเนาะสั่งมาเป็นชุดค่ะแล้วก็มาเดียวตึกเอามาเหี่วกันหนึ่องก็เลยเลยเลย สรอยเฮดแวนเฮดแวนให้ไหนคะนะเออสรอยให้มันวางวางจะไหนคะเนี่ยก็จังไกไอ้กับกินน้ำจิ้มมันให้ไหนคะอันนี้เดี๋ยวมีเอ่อเครื่องในมันคขาอันนี้เขาเดี๋ยวห่าไว้ก็เนี่ยเค็มหูมันหน่อคือเนีมันเหมือนเค็มหูมันขนาดเนาะเอาค่ะเอ่อตั้งกินอันนี้ก็เดี๋ยวอะไรว่ากินอันลิฟให้ไหนคะนะกินอันลิฟเอ่อยังไงเป็นน้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มมันเนี่ยเขาจะไหนในเขาเดี๋ยวปันมาตันตะเตะเกียงเกียงจะหน่อพะโล้องเกียงอ่อมห้าเกียง เออมันจริงยังคอกในใช่ไหมฮะเอ่อเขาเคยใส่ใส่ยังก็ไล่น่ะเนาะอันเขาปันมาเราก็นอกลือนั่นก็เขาเคยซอยซีๆเีราก็กินเนี่ยนะใช่ไหมครับเนาะยำปูนั่นแหละเนี่ย,นนยมะเร็วตึกอันนี้นครัตึกซอยเฮ็ดวางวังเราก็กินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้เขาเฮ็ดมาปันกัมเร็วนะครับเอาเอาครัอา่าอันนี้ได้ก็ควรละพะของเขาวานนีได้ก่อนครับลูกอยู่ดีขึ้นเนี่ยมันยำละไผ่เพราะมาดีในได้ก่็เลยยำละพาะในเขวาวันนี นี่เป็นลีนะครับอ่ะอันนี้ซสั้นเป็นเพ่เพ่เพนี่เป็นเลิศเด้ออันนี้น,น,ยยนะนไดนน้เป็นไอ้ใส่ยังมาหกรกืออะเนาะอ๋อไอ้เนี่ยไหนเฮ็ดมาหนอเนาะเขาเป็นปันบ้านหรือโค้ดอืมใน,นในในใน,ในเขาช่วยยัอองมั้งหรอเนี่ยมายุ่งตรงมาตัอฮันฮันนะอ๋อเงื่อนบ่ใส่ถูกินมาอืม จะได้มากห้าสิบาทุณเห็นไวนนะโอ้มุนแสงเล็กกับป้องเอาไว้ลังผงว่าเอาเสริมปวดหามพอนี่อยักออกมาลูกขอไก่เบื่อนะม่ได้เบื่อนะเกับเท้าดีเ่นเปเ็นรถได้โอเคอันนี้ก็เข้าคาเตเอาน้ำจิ้มมันถอกเสิร์ตนหวานนะครัเนาะน้ำจิ้มในตัวได้ก็คาเตอร์เพสเตอเหมือนจึงเ้าโคใช่ไหมคะนะ คขาจะใส่เข้ากับเจีจยบเราก็เหมือนน้ำจิ้มบัดเดี๋ยวว่าเขาเหมือนจืงน้ำจิ้มลับเหมืนอนเอือเอออายาสาครึ่งครึ่งลับครึ่ง,ง,งอันมันใส่เนื้อชันขนาดเหมือนจืงนั่นไงอ๋อก็เด็กกินอันลิปมันให้หนึ่นข่านะเนาะตีอะไรจำกินากาหให้หน่งข่าอ๋อแล้วาเมื่อเลี้ยวปีไอ้เขาค่ะตีจิ้มกินเลยข้าววันนี้ตีกินด้วยในข้าววะอ่าตึกเยิ้งกับเยิ้งมา้าเนี่ยกินอ,อันลิปมันในข้าววันนีน้เลยอืม เดกันครแล้วเหอวะฮี่ก็เลี้ยดูเหะออ้ยลงอ้ยลงนควบลีนนนคบลานนะยรสชาติานบารสชาติน่มนหือเนี่เอว้าผอมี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 นที่เราคอมีคอมนี่ยนั่นนั่นนั่เนี่ยเอามันก็ตีง่ายๆเหมือนเนื้อชาในค่ะนกินตัวเอ มันเหมือนว่าเนื้อสาไว้แค่ว่าอันมันหลากหลายแต่ก็ไล่ไล่ลกินเป็นก้อนเป็นเป็นเป็นปุ๊บนั่นขนาดเนาะเพราะเนื้อสาได้ก็พักย่อยๆน,นั่นขนาดไหนกินด้วยเนื้ออ่าอันเนื่อไปแหยบแหยบเดียวอันนี้เป็นเนื้อเมียอะอันนันหน่อยแหยบแหยบเนาะเอามาจิ้มแม่ก็อยากก็อาซุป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 ปอกอันนี้เป็นเป็นผีปุ๊กผีผ้าย์ไรคะนหนกินกันกี่เป็นไรคะนหนเป็นเท่าไหงอกผัวได้เหมือนเนื้อซาใส่เพ่ อ่ามือนน่าสนใจสิเพอืมอ้าวเอาทังป้อนให้ป้อนให้ป้อนก็อ็ค่ะอ๋อค่ะกั้นน้ำได้ก็ตีไรหันมันจึงคกงได้ในะันเนาะเมื่อสั่งซื้อก็สั่งไรในี่ค่ะวะเนาะให้ไรป้อนไรมันให้ไรมิ้วหือมันในก็สั่งซื้อไรกั้มเลียวให้ในค่ะวะเพราะว่าอันเท้าเกียกกินเนี่ยก็เขาก็สั่งอันอันเท้าเกียกนั้นนำน้ำให้ในค่ะเนาะนี่ค่ะฝั่งทางเอ่อซอยจู่ในค่ะเนาะ เลยกินกับผักไผ่ผักกีผักเออมีเใช่ไหนคะอ๋อหลายหลายเส้นคะ่ะผักแคมผักขมแคมคะ่ะเนาะผักกาดเขาใช่ไหมนะ่คะเรียบกันนะ่ครับ